กลับมาในช่วงที่สองครับ คุณผู้ชมยังอยู่กับผมและคุณนุกครับในรายการ Giff me five ครับ คุณนุกครับ กลับมาคุยกันต่อครับ ในเรื่องของคุณผู้ชายคราวนี้มาคุยในเรื่องของสุขภาพกันบ้างดีกว่า
ค่ะ
นะครับ จริงๆแล้วคุณผู้ชายเองเนี่ยครับ เวลาที่ดูแลตัวเองจะดูแลยังไงดีครับ ให้ตัวเองดูทั้งฟิตและดูทั้ง firm
การดูแลตัวเองนะคะต้องดูจากทั้งภายในและภายนอกอย่างที่บอกไปแล้วฉะนั้นการดูแลตัวเองภายในเนี่ยการเลือกรับประทานอาหารก็คือต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์มากๆอย่างเช่นคนที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อมากๆเนี่ยตัวโปรตีนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์เองก็ดีหรือโปรตีนจากพืชอย่างพวกถั่วเหลืองหรือว่าธัญพืชพวกถั่วต่างๆอะค่ะก็สามารถให้โปรตีนที่ช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ค่ะอืม
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับคุณนุกและคุณผู้ชายบางท่านที่เป็นเป็นหนุ่มออฟฟิศเนาะนะครับ
อืม
ทำงานใช้สมองเยอะๆอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
บางคนบอกอ่อนเพลียพอรู้สึกร่างเอ่อสมองมันล้าอ่อนเพลียร่างกายก็จะรู้สึกอ่อนเพลียไปด้วยเนี่ยมีวิตามินหรือว่ามีอาหารเสริมชนิดไหนที่แนะนำบ้างไหมครับ
เออก็จะมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่แนะนำสำหรับคุณผู้ชายเหมือนกันนะคะก็จะเป็นวิตามินและเกลือแร่รวมต่างๆที่ช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้น
ครับ อืม ครับ
หรือว่าไม่อ่อนเพลียนั่นเองค่ะ
ครับแล้วก็ถ้าคุณผู้ชายอยากจะมีรูปร่างที่แบบว่าแมนจริงๆ
อืม อืม
handsome รูปร่างสมส่วนดูดีแบบนี้คุณนุ๊กครับถ้าเราทานอาหารที่ครบตามที่คุณนุ๊กบอกแล้วเนี่ยนะครับเขามีวิธีการออกกำลังกายที่ทำให้ตัวเองดูดีมากขึ้นไหมครับ
ค่ะ อืม แน่นอนค่ะว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นได้หลายวิธีหลายแบบนะคะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์หรือว่าจุดประสงค์ที่ต้องการออกกำลังกายอย่างออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการเผาผลาญหรือว่าเป็น burning
ครับ อืม ครับ
ฉะนั้นการออกกำลังกายแบบนี้จะเป็นการออกกำลังกายแบบเร็วๆเพื่อให้อัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยคงที่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งส่วนใหญ่จะประมาณ
อืม ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีอะค่ะเสร็จแล้วก็ค่อย
ครับ
cool down ลงก็คือมีการ
อืม
warm up เสร็จแล้วให้ เอ่อการออกกำลังกายเนี่ยคงที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบนาทีแล้วก็
ครับ
cool down ลงทั้งหมดแล้วก็จะใช้เวลาประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองอะค่ะอ่าอันนี้เป็นการออกกำลังกายแบบเผาผลาญหรือ
อืม
burning เพราะฉะนั้นมันจะมีการออกกำลังกายอีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าสร้างกล้ามเนื้ออันนี้จะเป็นการออกกำลังกายแบบช้าลงคือ slow ลงแต่ว่าเออเขาเรียกว่าใช้น้ำหนักมากขึ้นอย่างเช่นการยกเวทเล่นเวท
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะได้ทั้งขาแล้วก็ทั้งแขนเลยนะคะก็คือใช้ใช้เออมันจะช้าลงแต่ว่าเน้นไปที่การใช้น้ำหนักที่มากขึ้นนะคะอันนี้ก็จะช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อได้
อืม ครับ คือทำให้กล้ามเนื้อเขาทำงานได้มากขึ้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับเขาก็จะสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมานะครับคุณนุกแล้วเวลาออกกำลังกายเนี่ยครับอย่างถ้าเป็นการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
burn เนี่ยนะการ burn เนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อยที่สุดประมาณกี่นาทีต่อสัปดาห์ฮะอ่ากี่กี่นาทีต่อหนึ่งวันแล้วกี่กี่วันต่อหนึ่งสัปดาห์ถึงจะพอดี
การ burn จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์อะนะคะ คือถ้าใช้ในการ maintain น้ำหนักให้น้ำหนักเท่าเดิมเนี่ยควรจะเป็น
ครับ
เอ่อวันละประมาณ สามสิบ นาทีเป็นอย่างต่ำนะคะแล้วก็สัปดาห์หนึ่งเนี่ยอาจจะ
ครับ
สองถึงสาม ครั้งเพื่อให้ได้สุขภาพที่ดีแล้วก็เป็นการทำให้น้ำหนักเนี่ยคงที่ด้วย
อืม ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยต้องการที่ลดน้ำหนักอาจจะเพิ่มเวลาไปเป็นวันละประมาณ
อา
เก้าสิบ นาทีหรือว่าชั่วโมงครึ่งหรือหนึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะคะแล้วก็เพิ่มไปในสัปดาห์หนึ่งอาจจะเพิ่มเป็นห้าวัน
อืม ครับ ครับ
อืมค่ะ
ในชั่วโมงครึ่งนี่แบ่งออกได้ไหม ออกเช้า สามสิบ กลางวัน สามสิบ เย็น สามสิบ ได้ไหมครับ?
อาได้ค่ะจริงๆได้แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นเช้าเย็นพอไม่ต้องมีกลางวันด้วยนะคะเช้าอาจจะหนึ่งชั่วโมงเย็นอีกครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อ๋อแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน
ซึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าค่าอัตราการเต้นของหัวใจคงที่ยิ่งนานขึ้นก็จะมีการเผาผลาญที่มากขึ้นด้วยอะค่ะ
ครับ อืม แบบนั้นนั่นเองครับ
อืม
คราวนี้นอกจากนั้นครับคุณนุ๊กครับ บางคนเนี่ยผู้ชายวัยทำงานก็ดี หรือคนที่อายุมากขึ้นไปเนี่ย มากกว่าคนที่เป็นวัยทำงานก็ดี บางคนบอกพอเครียดมากๆปั๊บ
อืม
มันทำให้เกิดปัญหาเรื่องของสมรรถภาพทางเพศ
อืมค่ะเป็นไปได้อืม
อันนี้มัน มันมีวิธีการช่วยไหมคุณนุ๊ก
มีจริงๆแล้วในปัจจุบันมีวิธีการที่จะช่วยในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศเนี่ยมากมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็ดีหรือการรับประทานอาหารก็ดีอย่างหอยนางรมอันนี้เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของถ้าเป็นมากๆอาการหนักๆเข้าเนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือว่าอาหารเนี่ยอาจจะช่วยไม่ได้แล้วฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องได้รับการรักษาทางแพทย์
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ
ก็คือต้องไปพบแพทย์ได้รับยามารับประทานนะคะ
อืมครับ
อืม
แพทย์จะช่วยเราได้เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศ
ใช่
อาจจะรู้สึกว่ามันน้อยลงกว่าเดิม มันหย่อนสมรรถภาพลงอะไรแบบนั้นนะครับ
อืม
คราวนี้ถ้าเวลาที่ เอ่อ มีคนบาง คุณผู้ชายบางท่านที่มีปัญหาเรื่องของสมรรถภาพทางเพศนั่นนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าสมรรถภาพทางเพศลดลงปั๊บ บางคนบอก เอ๊ พอฟังปั๊บอยากจะไปรักษา จะต้องใช้เวลาฟื้นฟูนานไหมคุณนุ๊ก
ค่ะ เอ่อในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศส่วนใหญ่แล้วในคือจริงๆแล้วการหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ย
อืม
มันเกิดได้จากหลายสาเหตุมากคือถ้าเกิดจากความเครียด
ครับ อืม
อ่าถ้าไม่ได้เกิดจาก การการขาดสารอาหารอย่างเงี้ยค่ะก็จะแก้ไขข้อบกพร่องตรงนี้ได้อย่างเร็วอย่างรวดเร็วก็คือทำไงก็ได้ให้หายเครียดหรือว่ารับประทานทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็จะช่วยได้แต่ถ้าเกิดจากฮอร์โมนเพศชายถดถอยลงเนี่ยค่ะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงหรือว่าบางทีเกิดจากภาวะอื่นๆตามมาเช่นโรคภัยไข้เจ็บอย่างโรคเบาหวานเป็นต้น
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อืม ๆๆครับ
อันนี้ก็คือเป็นการรักษาที่เรียกว่าต้องใช้ระยะเวลานานมากหรือบางทีอาจจะรักษาไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ครับจริงๆคุณนุ๊ก ถ้าคนที่อายุมากเนี่ย ส่วนใหญ่จะได้ เราจะทราบว่าคนที่อายุเกิน ห้าสิบหกสิบ ไปบางคนเนี่ยเริ่ม
อืม
บอกว่าหย่อนสมรรถภาพทางเพศแล้วใช่ไหมครับแต่คราวนี้เป็น
ค่ะ
มันมีความเป็นไปได้ไหมว่า ถ้าคนที่อายุยังไม่ถึง สามสิบ หรือในช่วงสามสิบ
อืม
ต้นๆ แล้วเกิดอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ
เป็นไปได้ค่ะแล้วก็จริงๆแล้วพบจำนวนคน ที่อายุประมาณ สามสิบ เนี่ยเกิด
ครับ
มีโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยมากขึ้นในทุกๆวันนะคะ
อืม ครับ
ถามว่าทำไมเพราะว่าด้วยความที่ชีวิตในปัจจุบันมันเร่งรีบมาก
อืม
แล้วก็ความเครียดจากการทำงานก็ดีทำให้ฮอร์โมนเพศเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ
ครับ อ๋อ
ก็อาจจะทำให้เกิดอาการเหล่านี้ขึ้นมาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้อืม
อย่าง อย่างเช่นนอนไม่เป็นเวลา ทานไม่เป็นเวลา ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย พวกนี้ถือเป็นสาเหตุเหมือนกัน
ใช่ ก็เป็นสาเหตุอย่างหนึ่งที่ทำให้เหมือนอาอายุร่วงโรยได้เร็วขึ้นนะคะอ่า
อืม เป็นอย่างนั้นเองครับคุณนุ๊กครับ
ใช่ค่ะ
คราวนี้ อะ
จริงๆแล้วบุหรี่กับแอลกอฮอล์ด้วยตัวดีใช่ซึ่งซึ่งเรียกว่าคนในปัจจุบันมีวิถีชีวิตที่สูบบุหรี่เยอะแล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์มากอย่างเช่นการสังสรรค์ต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นสองตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีผลกระทบในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศเหมือนกัน
ด้วยเหมือนกันใช่ไหม ครับ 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 เป็นตัวที่ช่วยลดสมรรถภาพทางเพศแน่นอน คราวนี้
ใช่ช่วยลด
ช่วยลด เป็นตัวช่วยลดนะใช่ไหมนะฮะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
เอ๊ะผมพูดผิดหรือเปล่า
อืม อ่าถูกค่ะ
ไม่ถูกต้องนะ ถูกต้องนะฮะ
<chuckles>
คราวนี้เราทราบแล้วว่าเอ๊ะมันมีของที่ทำให้ลดสมรรถภาพทางเพศ
อืม
คราวนี้มันมีอาหารอะไรไหมที่เราสามารถทานได้ประจำวันเนี่ยคุณนุ๊ก สำหรับคุณผู้ชายเนี่ยนะครับ อาหารอะไรที่ทานแล้วมันช่วย
อืม
เสริมไหมสมรรถภาพทางเพศ
ก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกโปรตีนทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองหรือจากสัตว์เองก็ได้หรือว่าจะเป็นสารสารอาหารที่มีซิงค์อยู่เยอะๆอย่างเช่นหอยนางรม
ครับ อืม อืม
อ่าอันนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันค่ะ
คุณนุ๊กแล้วถ้าเป็นความเชื่อที่ถูกหรือผิดนะฮะ เขาบอกกระเทียมก็ช่วยด้วยเหมือนกัน
อืม ใช่กระเทียมก็ช่วยด้วยค่ะ
กวาวเครือแดงอะไรแบบเนี้ย
กวางเผือแดงช่วยค่ะ
ช่วยเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าทานกระเทียมเยอะๆนี่ก็ก็ช่วยได้
ใช่
ช่วยได้เหมือนกันใช่ไหมครับคราวนี้คุณนุ๊กครับ
ค่ะ
ถ้าสิ่งต่างๆที่พูดมาเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยถามเพื่อ confirm อีกครั้งหนึ่งว่ามันช่วยให้กลับมาปึงปังอีกได้จริงแน่นอนใช่ไหมฮะ
ถามว่าแน่นอนไหมจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะมันตอบไม่ได้ว่าแน่นอน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็คือบางคนเนี่ยจะมีผลต่อการตอบสนองสารบางอย่างเนี่ยรวดเร็วหรือว่าช้าไวต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเลยอืม
ครับ ครับ อืม อืม แต่คืออาหารต่างๆนี่คือจำง่ายๆ อะไรที่จะหยิบเข้าปากเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นโทษนะฮะ
อืม
ก็อย่าเอาเข้า <laughs> ถ้าเป็นประโยชน์เอาเข้าซะนะครับคราวนี้อยากให้คุณนุ๊กฝากถึงการที่จะเลือกรับประทานอาหารนะครับของคุณผู้ชายว่า
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะ จะทานอย่างไรให้มันพอดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนึ่งรูปร่างที่อยากจะให้ดูดีนะครับ อย่างที่สองอยากให้ดูสุขภาพดี อยากให้เรื่องของสมรรถภาพทางเพศไม่หย่อนสมรรถภาพเกินกว่าอายุที่จะกำหนดไว้อะไรแบบนี้เนี่ยครับคุณนุ๊กครับ
อืม ใช่ค่ะก็เอ่อในเรื่องของสุขภาพคุณผู้ชายนะคะที่ดีที่สุดแน่นอนว่าการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะอย่างตัวโปรตีนเนี่ยขาดไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์หรือว่าจากเถั่วหรือว่าธัญพืชหรือว่าตัวถั่วเหลืองเองก็ดีนะคะก็จะมีประโยชน์มากๆสำหรับคุณผู้ชายนะคะนอกจากนี้เนี่ยการรับประทานอาหารให้เป็นประโยชน์แล้วควรรับประทานอาหารให้หลากหลายค่ะให้ครบห้าหมู่นะคะแล้วก็ควรพักผ่อนให้เพียงพอที่สำคัญออกกำลังกายค่ะขาดไม่ได้ควรออกกำลังกายอย่างน้อยวันละสามครั้งนะคะครั้งละประมาณสามสิบนาทีเท่านั้นเองอะค่ะแค่นี้คุณผู้ชายก็จะมีสุขภาพที่ดีแล้วแข็งแรงแล้วค่ะ
นั่นเป็นเคล็ดลับนะครับที่วันนี้คุณนุกนำมาฝากเรานะครับ
อืม
ตอนนี้ครับเราก็ได้ทราบถึงวิธีการดูแลตัวเองนะครับ
อืม
วิธีการดูแลสุขภาพของตัวเองครับ ตั้งแต่ภายในออกมาจนถึงภายนอกนะครับ คราวนี้เดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับคุณนุกครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาตอบคำถามค้างคาใจกันดีกว่านะครับที่คุณผู้ชมครับเขียนอีเมลครับมาพูดคุยกับเราครับทาง
ได้ค่ะ
Giff me five at Giffarine Channel dot com นะครับ ช่วงนี้ครับสนับสนุนโดย Giffarine Wish for Men ครับ ผลิตภัณฑ์เพื่อคุณผู้ชายครับ เดี๋ยวสักครู่กลับมาพูดคุยกันครับ